สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้ว Top Auto Shop แปดริ้วรถแต่งซิ่งแต่ง วี พี ต้อง Top Auto Shop แปดริ้ว วันนี้ผมพามาดู Honda Jazz GD ปี สองพันสี่ เกียร์ออโต้ของคันนี้เครื่อง พันห้าร้อย เครื่องเดิมๆ แต่คันนี้ผมได้เก็บสีใหม่ทั้งคันแล้วย้ำเก็บสีใหม่ทั้งคัน คันนี้ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทใช้เงินออกรถ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่งประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ปี หรือสามสิบหกงวดย้ำครับคันนี้ส่งได้แค่ สามสิบหก งวด สาม ปีเท่านั้นเดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดคันนี้กันดีกว่าว่าคันนี้ผมทำอะไรบ้างคันนี้นะครับ ป้าเป็นแจ๊สปีศูนย์สี่นะคันนี้ผมได้ทำสีทั้งคันเลย ย้ำทำสีทั้งคัน เรียบร้อยสวยใส่ปิ๊งเคลือบแก้วเรียบร้อย ไฟหน้า เปลี่ยนใหม่ครับผม กระจังหน้าเป็นแบบปีกนกโลโก้เฮดแดงเบิกลิ้นหน้าซามูไรเบิกกรอบป้ายไทเทเนียมเบิกล้อเป็นล้อแม็ก อาร์ อี สามสิบ ขอบ สิบหกน็อตล้อสีน้ำเงินเบิก ฝาครอบแบมโบ้เบิกสติ๊กเกอร์วีเทคสีขาวเบิกแล้วผมล้ออันนี้เป็น อาร์ อี สามสิบ ขอบ สิบหก ไฟท้ายด้านท้ายเป็น แอล อี ดี Smoke ดำเบิก ท่อไทเทเนียมเบิกอ่าข้างหลังก็เป็นพวกกรอบป้ายเนียมเบิก แล้วก็เป็นปั๊มอ่าใบปัดหลังเป็นสไตล์ญี่ปุ่นทำใหม่ แล้วก็ค้ำหลัง X บวก C เบิกใหม่นะครับผมคันนี้เบิกใหม่เกือบหมดทำให้ทั้งคันแล้วคุกค้าไปขับแบบเนียบๆหล่อๆได้เลยยางอะไหล่ครบนะครับ ยางอะไหล่ครบ สีด้านนอกโดยรวมคันนี้ผมให้ไปเลย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คันนี้สีผมทำใหม่ให้ทั้งคันแล้วทำสีทั้งคันเคลือบแก้วร้อยก็อีกอย่างผมขอนำเสนอเลยอ่าหูช้างสองฝั่งผมเปลี่ยนสไตล์ญี่ปุ่นมันจะเล็กลง ถ้าเป็นของเก่ายาวผมเปลี่ยนสไตล์ญี่ปุ่นอ่าแล้วก็เสาไทเทเนียมเบิกใหม่นะครับผมเป็นไดทอง อ่าแล้วก็ภายใน ภายในคันนี้ผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดิฟฟี่หนึ่งชุดแบบติดหลอกสวยงามเบิกใหม่ วิทยุสองดินคันนี้ไมล์แสนหกนะแล้วก็พรมหมากรุก น้ำเงินเบิกใหม่ผ้าปูหัวเบาะเบิกใหม่ภายในเป็นแบบ กำมะหยี่คล้ายกำมะหยี่สะอาดเลี่ยมหลังคาสะอาดโดยรวมถือว่าสวยมองถือว่าสวย อ่าประตูด้านด้านข้างก็เป็นแบบกำมะหยี่ครับสวยงาม ด้านหลังก็พรมหมากรุกเบิกภายในสะอาดเหมือนเดิม ยุคอย่างคันนี้ผมเบิกเกือบใหม่แล้วราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทใช้เงินออกรถ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทส่งมา สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ สามสิบหกงวดหรือสามปีนะครับผมคันนี้ของแต่งลูกค้าไปถือว่าคุ้มเบิกใหม่เลยช่วงลงช่วงล่างผมทำมาใหม่เกือบหมดแล้วนะเกือบหมดย้ำเกือบหมดอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องก่อน ทุกอย่างเบิกใหม่สีแดงสดๆผมขอนำเสนอสีแล้วสีผมทำทั้งคันเลยอ่าสีเลี่ยมๆสะอาดสะอาดเคลือบแก้วเครื่องแบตเตอรี่ใหม่นะครับผมทุกอย่างใหม่เกือบหมดเลยคันนี้อ่าน็อตมีขยับบ้างบ่ารถคันนี้พอขยับทำสีอ่าถือว่าโดยรวมถือว่าสวยอาคารหน้ามีบ้างนิดหน่อยแต่ถือไม่เยอะอ่ารถปีขนาดนี้ถือว่าสวยเพจเปิดอยู่ครบนะครับผมน็อตเนิร์ดโอเคอยู่ อ่าแบตเบิกใหม่นะครับผมอันนี้ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมทุกอย่างกันชนหน้าของเป็นเป็นเนอร์ minor change แล้วสเกิร์ตด้านข้างสเกิร์ตด้านหลังชุดแต่งรอบคันสปอยเลอร์ครบหมดเลยผมสตาร์ทเครื่องอันนี้ให้ดูดีกว่า อ่าผมหยิบกุญแจก่อน คันนี้ไมล์แสนหกผมบอกเลยรถปีสองพันสี่ อ่าดูครับ เป็นไงแสนหกทิฟฟี่เบิกใหม่ วิทยุสองดิน ไม้แสนหกภายในสะอาดพรมหมากรุกเบิกผ้าผูกหัวบอบเบิก X บวก C เบิก สีแดง ใสใสเงาเงาแดงสดไทเนียมเบิก ทุกอย่างคันเนี้ยผมบอกเลยใหม่เกือบหมดเพราะผมทำคันเนี้ย ทำไปเยอะมาก กระจนกระจังหน้าปีกนก เฮดแดงเบิกไทเนียมเบิก ลิ้นซามูไรเบิกไฟหน้าใหม่ ทุกอย่างใหม่เกือบหมด ถ้ามองโดยรวมคันนี้แบบ เหมือนรถใหม่ดีช่วงล่าง ช่วงล่างใหม่นะ ปีกเปิกอะไรทุกอย่างทำใหม่หมดโช้คใหม่อ่าโช้คใหม่เบรกใหม่เบรกเปลี่ยนด้วยย้ำเบรกเปลี่ยน อ่าคันนี้เขาราคาหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทใช้เงินรถสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทส่งประมาณสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสามปีหรือสามสิบหกงวดครับผม ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้นะผมนำเสนอเลยแสนบาทเลี่ยมๆสวยๆคันนี้แนะนำเลยยังไงทักสอบถามเลยศูนย์หกหนึ่งเก้าเก้าห้าแปดหกเจ็ดหนึ่งเดี๋ยววันนี้ไปก่อนครับผมขอบคุณครับ